ที่เรียกเราเรียนกันทุกวันเนี่ยหนูหนูนะ มันลุงดูแล้วลูกมันหนูลุงให้คะแนนไม่ได้อะ ขนาดเราไปสุดนิพพานแล้วเรายังทำอะไรไม่ได้หนู ก็ต้องดับกันไปคุณจะไปสุดคุณต้องลบไปเรื่อยคุณนะคุณจะไปนิโรธเอาความสุขใจ ไม่ได้ลูกไม่ได้ ไม่ได้ พวกเราส่วนใหญ่ก็นิโรธวิบูลย์ก็นะถ้าคุณสอนคุณสอนได้คุณเข้านิพพานไปหมดหน้าที่คุณจบ แต่งานในท่าในธรรมมีแค่นั้นมาไหร่หนึ่งนิพพานเป็นมีเท่าไหร่หนูหนูต้องไปให้สุดสองนิพพานกายธรรมเท่าไหร่ นิพพานตายหนูต้องไปให้สุดเมื่อไปสุดแล้วหนูจะได้รู้เห็นโอ้มันมีปัญหาอะไร จันทบุรีนี่กูมาทั่วแล้วใช่ไหมนะตรงนั้นมีผัดไทยตรงนี้เออถ้าหนูไม่ไปรู้เห็นอย่างนี้หนูก็ไม่มีงานทำ เนี่ย คราวนี้หนูเมื่อไปสุดแล้ว ต้องเอานิพพานเป็นกับนิพพานกายธรรมมาปั้นให้เป็นลูกกระสุนกลมอันเดียวรวมกันในกายเดียวให้ได้หนูทำได้ไหม หนู แล้วก็ดูนะแล้วก็พิสดารรู้ญาณออกไปนะไปเจอธรรมพักมารที่ใดบ้างก็ดับให้หมดอะไรหมดเนี่ยอันนี้คือความรู้ที่ลุงกำลังทำอยู่ขณะนี้ เมื่อคืนที่ทำไปเนี่ยที่บ่นกับชูชัยเออลุงดีใจนะว่างั้นนะบอกโอ้ยเอาละดีใจละที่ไหนได้ชูชัยยังมีอีก เมื่อคืนเราเจอจักรพรรดิอีก จักรพรรดิที่เราเจอครั้งนี้ผิดกับทุกครั้งที่เราเคยรู้เคยเห็นมาเราคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้ อุปมาเหมือนหนึ่งบาทหนูนะหนูนะ มันมีสถานที่จำกัดนึกออกไปลูกไอ้ปลากระป๋องว่าอยู่ยังไงกายจักรพรรดิไปอยู่ในนั้น โอ้โห มารมันเอาไปไว้เมื่อคืนแล้วกายอย่างนี้เราก็ไม่เคยเห็นมาแต่การก่อนหนูก็ต้องอาราธนาธรรมดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับปฏิหารแก้กายทุกกายให้ข้างในใส ทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ก็ต้องปราบแล้ว ดูมาอยู่แล้ว นะเมื่อมาอยู่แล้วก็ต้องมาเดินวิชา ถ้าถามว่ามีใครรู้เห็นบ้างไม่มีใครรู้เลยลูกเอ้ยนิพพานไหนหนูไปถามไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจะรู้ยังไง ลุงอยากจะพูดเรื่องนี้นะว่าให้หนูได้รู้เข้าใจว่าเรื่องมันยากอย่างนี้แหละลูกเอ้ยลุงจะทำได้เพียงใดแค่ไหนลุงตอบไม่ได้จนป่านนี้แล้วหนูหนู หนังสือปราบมารเล่มที่สามกำลังจะออกเนี่ยใช้เวลาทำสิบสองปีกว่า เพิ่งออกหนังสือได้สามเล่ม ทีนี้พูดถึงความรู้พวกเราขนาดคู่มือสมภารมันยังอ่านไม่รู้เรื่องนะวิชามรรคผลมันยังอ่านไม่รู้เรื่อง มันเราก็ไม่รู้จะพูดคำไหน ลุงชูชัยมาตีอันนี้ก่อน ส่วนหนูทั้งสองนี่ต้องเรียนเบื้องต้นไปใหม่หนูหนูต้องมาเริ่มทำดวงใหม่นะลูกนะเริ่มนะลูกนะเริ่มเห็นกายนะลูกนะแล้วก็ลุงจะสอนไปเรื่อยๆตอนนี้รีบร้อนไม่ได้อันนี้วิบูลสอนวิบูลต้องเอาหลักของลุง หนูนะ หนึ่งคำสอนสามข้อแล้วตีความหมายถึงใจการทำใจใจทำแล้วก็เดิน นะลูกนะเดินวิชาไปใครเป็นดวงสายทำให้เห็นพระกองไว้ก่อนจนกว่าเขาจะเป็นสิบแปดกายแล้วก็ต่อเข้านิพพานไปเลยให้คุณไปหยุดไปนิ่งกันเองบนนิพพานเอาแค่นี้ลูก คุณได้อะไรต่ออะไรเพียงใดแค่ไหนถ้าเขาจะให้เราเออเออตอบคำถามเราเราค่อยว่ากันใหม่ วิบูลเอาแค่นี้เถอะลูก